เอ้ยเดี๋ยวอันนี้แม่ใส่อะไรเนี่ยลูกเบลเลอร์เลย
เลยอ่ะ
อ๋อ มีไส้ค่ะ
มีไส้
แม่นั่นคืออะไรอ่ะ
โอเค
เหมือนไข่เต่า
นี่ลูกค้างอแงขอไข่ด้วย <laughs>
บ้านหนูเรียกไข่เต่า
ไข่ค่ะ อันอันนี้ใช่ไหม
เอาลูกไหนลูกไหนลูกนี้ เลือกเลือกได้ด้วยนะอันนี้แม่กำลังเติมไข่อยู่นะครับ โอ้โหนี่
พี่
นี่อันนี้ทีเด็ด
บ้านหนูเขาเรียกไข่เต่ามันจะเป็นไส้ถั่วเหลืองใช่ไหมแม่ออกหวานหวานเค็มๆ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือในเนี้ยมันจะมีไส้แสดงว่านี้อร่อยมากเลยเนี่ยมีสั่งสั่งทุกคนเลยอันนี้
อร่อย ใช่เขาเรียกว่าไข่
ใช่อันนี้อร่อย
จะหมด
เต่า
จริง แล้วแบบว่าหากินยากด้วยนะคะ
นี่เรียกไข่เต่า
หากินยากด้วยนะครับ
ใช่ใช่หากินยากด้วย
นี่นะจะหมดโลแล้ว
นี่ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆเขาเป็นแบบน้ำกะทิสดแล้วมีแบบมีเนื้อมะพร้าวใส่ด้วยอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเป็นชิ้นเลย
เนี่ยเห็นไหม
นะ
เนื้อมะพร้าวเป็นชิ้นแม่บอกกระเทยหยุดก่อนจะตักแล้ว
กระเทยหยุดก่อนกูจะขายของ <laughs>
เออจะขายของแล้ว นี่
นี่นี่ให้ดูนี่นี่นี่ที่แม่บอกว่า
อันนี้มันไข่เต่า
ไข่เต่าที่มีไส้
ขึ้นตานะคะแล้วทุกคนดูดิยี่สิบบาทเนี่ย
นี่นะ
ดูบัวลอยเม็ดใหญ่ขนาดเนี้ย
โอ้โห
นี่แล้วเนื้อมะพร้าวแบบโอ้โหแบบสับพี่ดูเนื้อมะพร้าวสิไข่หนึ่งฟองเร็ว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 
ใครมาสังขละบุรีอย่าลืมมากินบัวลอยแม่มอนนะค
เอ
อ่านะ
ะ
อ
ครับ
หนูชื่อชีเน่
เน่ Channel ปักหลัก Channel อย่าลืมไปกด subscribe นะค
เอ
นะครับ
ะ
อ อาเก็บค่าออกช่องสามพันก่อน
ก็วันนี้นะครับมาเจอร้านบัวลอยนะครับวันนี้มากับน้องชีเน่นะแล้วก็สนุกสนานอ่ะบัวลอยอร่อยมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เขาปั้นสดกันสดๆที่นี่เลยทำทุกอย่างสดที่นี่นะครับที่สำคัญอันนี้บัวลอยสามไข่ นะมีไข่อะไรบ้างมีนี่เลยจะเป็นตัวอ่าไข่ไก่ มีไข่ไก่อันนี้ไข่ไก่ไข่เป็ดแล้วอันนี้แม่อันนี้ต้องพูดเบาๆเดี๋ยวกรมอุทยานเขาได้ยิน
ไข่เต่าแต่มันไม่ใช่ไข่เต่าพี่มันคือคือไข่ที่ปั้นขึ้นมาเป็นเรียกไข่เต่า
<laughs> เอา ใช่ไหมไม่ไม่ได้ไปเอามาในอุทยานนะแม่
ไม่ได้เอาค่ะ อันนี้เต่าเต่าทะเลทราย
<laughs> เต่าเต่าทะเลทรายนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็คือในในตัวเนี้ย
<laughs>
ที่เราเห็นเป็นลูกๆนะก็คือ เขาจะห่อเป็นไส้ใช่ไหมก็จะเป็นพวกอ่าไส้ถั่วถั่วเหลืองนะครับ
เดี๋ยวร้านนี้เด็ดดวงแล้วก็ลูกค้าเยอะมากเดี๋ยวเรารอมาดูกันในคลิปกันเลยทุกคน
นะครับตามเข้าไปเลยครับ
จ้า อร่อยที่สุดในสามโลกจ้าเบาหวานความดันมะเร็งจ้า แวะก่อนค่ะคุณพี่ เลือกความหวานได้นะคะหนึ่งสองสามเบาหวานขึ้นตาก็เลือกได้จ้ายี่สิบบาทใส่ไข่ด้วยนะจ๊ะ มาสังขบุรีต้องกินบัวลอยร้านนี้อร่อยที่สุดในตลาดจ้าเพราะว่ามีร้านเดียวนะจ๊ะ
ใช่ร้านอื่นเขาไม่ขายแล้ว
คือคุณแม่ขายมาตั้งแต่คุณแม่เป็นสาวตอนอายุสิบเจ็ด
<laughs> ตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
สมัยกรุงศรีตีกันเลย หรือเปล่าคุณแม่ใช่ไหมเอาไม่
โอ้ตั้ง ตั้งแต่กุ้งกุ้งสียังไม่แตกเหรออ๋อไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันพูดเองฉันพูดเอง ขายดีมากแล้วก็คือขายในตลาดตรงข้ามกับร้านอะไรที่พี่ไปถ่ายเมื่อกี้
อ่าร้านปลาอินทรีสด
อ่ะ
นะครับแช่น้ำปลานะครับ
เออมาสังขบุรีมาถนนคนเดินทุกคนค่ะมากิน
กิน กินเค็มเสร็จแล้วมากินหวาน
กินหวานนะคะถ้าเป็นคนไทย
นะ แล้วก็ไปจบด้วยอะไรโรคไต
ยี่สิบบาท เออยี่สิบบาทมีไข่อ่ะพี่ถูกมากเลยนะ
<laughs> หยอกหยอก ฮะยี่สิบบาทมีไข่
ยี่สิบบาทมีไข่ด้วย นี่
อ๋อ
ขายดีมาก
โหนี่นี่ให้ดูลูกค้าสั่งดี
โอ๊ย
อันนี้เหมาร้านเหรอจ๊ะ
ตัวเอง เอาไปถวายพระเพลพรุ่งนี้เหรอ
<laughs>
ขอบคุณดาเจริญเจริญโอ้ยขอให้มีผัวเยอะๆแล้วมาโอ้ย
นะ
อะไรมาก
ถูกใจ
ขอบคุณนะคะ
นี่เดี๋ยวไปดูไปดูแม่นี่แม่กำลังอันนี้อยู่นะครับ
โอ้
นี่นะอันนี้แม่กำลังเติมไข่อยู่นะครับ โอ้โหนี่ อันนี้แม่ขายมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดเลยเหรอแม่
แม่ขายมานานยัง
สิบเจ็ดยังเรียนไม่จบ
แม่ขายมานานยัง
สิบเจ็ดยังไม่บอกยังเรียนไม่จบนะ
ไม่จบ
แม่บอกอยากกินก็มาถนนคนเดินเจอแม่แน่
นี่นะครับ แม่แม่ขายกี่วันที่นี่
ค่ะ ขายวันเดียววันเสาร์
วันเดียววันเสาร์ ก็คือตลาดนี้มีแค่วันเสาร์วันเดียวใช่ไหมแม่นะครับ
แม่บอกถ้าปลามาแม่ก็มา
อ๋อแม่แม่ตามปลามาเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงเขาขายด้วยกันในตลาด
<laughs> ขายด้วยกันนะ
แล้วกะทิเป็นกะทิสด
นี่นี่ให้ดูกะทิอันนี้อันนี้เป็น
ทานเอง
อันนี้น้ำเชื่อม
อันนี้เป็นน้ำเชื่อมฮะ
ใช่
จะหมดแล้วอ่ะ
แม่แม่แม่นั่งนี่ไขว่ห้างกระต่ายแล้วก็พูดอย่างนี้
นะนะ
นี่แม่ขูดกระต่าย
อันนี้อันนี้ท่านี้เลยใช่ไหมแม่โอ
อย่างนี้เลย
้ นะ
อร่อยมากสวัสดีค่ะ อร่อยอร่อยจ้า
รวมเหรอ สองถูก
สองถุงอ่ะคนสวย
นี่ แสดงว่าลูกค้าเนี่ยมาบ่อยนะครับ
ยี่
ไม่เลยค่ะ ไม่บ่อยเลยวันนี้รู้สึกว่า
อะไรนะ
ชอบอร่อย
ชอบ อร่อยนะครับ
บัวลอยอร่อยจริง
อร่อย อันนี้อร่อยอร่อยค่ะ
ไม่อร่อยก็ไม่รู้เหมือนกันใช่
นี่ไอ้เดี๋ยวอันนี้แม่ใส่อะไรเนี่ยลูกเบลเลอร์เลย
ไข่จริงเลยอ่ะ
อ๋อ มีไส้ค่ะ
แม่อันนั้นคืออะไรอ่ะ
มีไส้
ไข่ด้วยหนูเอาไข่ โอเค
เหมือนไข่เต่า
นี่ลูกค้างอแงขอไข่ด้วย
เหมือนแบบ
<laughs>
อ๋อบ้านหนูเรียกไข่เต่า
ไข่ค่ะ อันอันนี้ใช่ไหม
เอาลูกไหนลูกไหนลูกนี้ เลือกเลือกได้ด้วยนะ
โอ้ยปังมากเลย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวแยกแยกกะทิไปให้
อ่ะ พี่อันเนี้ย
อ่าอันนี้เดี๋ยวแยกกันที่ไม่ให้
พี่ดูดิ
นี่อันนี้ทีเด็ด
บ้านหนูเขาเรียกไข่เต่ามันจะเป็นไส้ถั่วเหลืองใช่ไหมแม่ออกหวานหวานเค็ม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือในเนี้ยมันจะมีไส้นะครับ
ๆพี่ขายดีมากเลยยี่สิบบาทอ่ะหาราคานี้ไม่ได้แล้วนะ
ลดยี่สิบบาทอ่ะ อันนี้แม่ขายทำอะไรแม่สนุกหาเอาสังคม
ไม่แม่ออกไข่เอง
<laughs> แม่เอาไข่เอง
ขายเอาสตางค์ขายเอาสตางค์
แม่เขาเป็นเจ้าของฟาร์มไก่ที่ออกไข่เองเป็น
อ๋อเลี้ยงไก่เองว่างั้นนี่
เลี้ยงไก่เองมีฟาร์มไก่
อันนี้ให้ดูนะตอนนี้ยังหัวค่ำตลาดเพิ่งเปิด
ใช่
กะทิแม่นี่ให้ดูจะหมดแล้วจ้า
ไม่แล้วคือพี่พี่หนูขอโทษนะแม่ พี่ดูนะยี่สิบบาทน่ะเขาเป็นแบบน้ำกะทิสดแล้วมีแบบมีเนื้อมะพร้าวใส่ด้วยอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเป็นชิ้นเลย
เนี่ยเห็นไหม
นะ
เนื้อมะพร้าวเป็นชิ้นแม่บอกกระเทยหยุดก่อนจะตักแล้ว
กระเทยหยุดก่อนกูจะขายของ <laughs>
เออจะขายของแล้ว นี่
นี่นี่ให้ดูนี่นี่นี่ที่แม่บอกว่า
อันนี้เป็นไข่เต่า
ไข่เต่าที่มีไส้
เป็นเต่าที่ตัวใหญ่ด้วยนะเพราะไข่ใหญ่มาก
ไข่ใหญ่มาก
แม่ที่อื่นอ่ะเขาลูกนิดเดียวเองนะ แม่ทำไมแม่เอาลูกใหญ่จังเลยอ่ะ
ทำไมไม่เอาลูกใหญ่อ่ะ
แม่ค่ะเอาชื่อเสียงเหรอจริงๆแม่เป็นลูกผู้ว่าเหรอเพราะเป็นเป็นแม่ของผู้ว่าใช่ไหม
<laughs>
โอ้โหอันนี้แม่กี่บาทอ่ะ
นะ
อันนี้กี่บาท
กี่บาททั้งหมด
อันนี้ให้เขาพิเศษ
ให้เขาพิเศษ
กี่บาทปกติแม่ขายกี่บาท
ธรรมดาขายยี่สิบ
ทั้ง
ยี่สิบบาทกี่ลูกแม่ สี่เหรอ
สี่ลูกนะ
สี่ลูกยี่สิบ
อันนี้อันนี้แม่บอกว่าพิเศษพิเศษนะครับเท่าไหร่แม่สิบห้าบาท
ลูกใหญ่มาก อ๋อ ก็ยังถูกเหมือนเดิมใช่ไหม
<laughs> ดูแม่
จะขายดีมากเลยอ่ะ
ขายดีมากนะ
ใครมาคือแบบว่าจะต้องแบบมากินนะบัวลอยร้านนี้ การันตีเลยจริง
จริงอร่อยจริงถึงขนาดมางองแงหน้าร้านอ่ะ
ๆอร่อยจริง
นะ
นะคะไม่อร่อยฉันน่ะมานั่งเฝ้านั่งนี่เพราะกินแล้ว
กินแล้วใช่ไหม
กินแล้ว เดี๋ยวกินโชว์อีกรอบนึงเลยให้เอฟ
อ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ซี ได้เห็น ยังไม่ต้องบอกกินแล้ว
<laughs>
บีเอาบัวลอยใส่ใส่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ ได้แล้วค่ะ
บัวลอยใส่ถ้วย
นี่นะครับ แสดงว่านี้อร่อยมากเลยเนี่ยมีสั่งสั่งทุกคนเลยอันนี้
อร่อย ใช่เขาเรียกว่าไข่
ใช่อันนี้อร่อย
จะหมด
เต่า
จริง แล้วแบบว่าหากินยากด้วยนะคะ
นี่เรียกไข่เต่าไหมคะ
หากินยากด้วยนะครับ
ใช่ใช่หากินยากด้วย
นี่นะจะหมดโหลแล้ว
นี่ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆนะเพราะไข่เต่านี่เป็นเป็นของสงวนแม่ต้องไปกรมอะไรนะแม่ป่าไม้เหรอ
กลมกลม
ทะเลเหรออุทยาน
<laughs>
ไม่ได้เอาไข่เต่า
เต่าเต่า
แม่ผิดกฎหมายไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ผิดค่ะ
ไม่ได้ไปขออนุญาตไปขโมยมา
ไปขโมยอ๋อนี่คือตัวเป๊กตัวตึง
ตัวตึงตัวตึง
ตัวตึงสังขะ
เต่าชีต้า
อ๋อเต่าเลยนะแม่
เต่าชีต้าเต่าทะเลทรายอ่ะ
เต่าชีต้าอ๋อเป็นเต่าทะเลทะเลทราย
เต่าทะเลอ๋อ
มีแม่ใส่เนื้อเนื้อมะพร้าวขนาดนี้เลยเหรอ
พิเศษให้เขา
พิเศษพิเศษให้เขานะอันนี้สิบห้าบาท
อ๋อพิเศษ ก็คือเป็นลูกค้าประจำ
ถ้าธรรมดายี่สิบ นะอันเนี้ยของคุณแม่คือขายนะครับประมาณยี่สิบบาทนะจ๊ะ
อาบัวลอยจ้า บัวลอยปะแม่มาขายบัวลอยใช่ไหม
บัวลอยบัวลอยเราถ่ายบัวลอยอยู่
บัวลอย เอาเนาะ
อันนี้บัวลอยยวน
บัวลอยบัวลอยโอเค บัวลอยจ้าหันหลังมาไม่ซื้อคุณพี่พี่ไปหอมแก้มนะ บัวลอยอร่อยอร่อยจ้า บัวลอยจ้า บัวลอยมีลูกคนสวยไม่กินหรอ ไม่กินจริงๆอ่ะอร่อยนะแฟนก็ได้อยู่นะ
<laughs> นี่อันนี้อันนี้ชิเน่เบิ้ลสองแล้วอ่ะ
อันนี้ถ้วยที่สองค่ะทุกคนเพราะว่าอยากเบาหวานขึ้นตานะคะแล้วทุกคนดูดิยี่สิบบาทเนี่ย
นี่นะ
ดูบัวลอยเม็ดใหญ่ขนาดเนี้ยนี่
โอ้โห
แล้วเนื้อมะพร้าวแบบโอ้โหแบบสับพี่ดูเนื้อมะพร้าวสิไข่หนึ่งฟองนี่ดูดูอ่ะลองกินดู
ทุนเท่าไหร่ทั่วนี้
ถ้วยนี้ราคายี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทนะจ๊ะยี่สิบบาท
แต่จริงๆแล้วเป็นไข่ปลอมเหรอแม่ทำไมแม่ใส่ไข่อ่ะปกติยี่สิบบาทเขาไม่ใส่ไข่นะนี่ นี่พี่ดูดิ
นี่นะแบบโอ้โห เป็นไงเป็นไง
อืม
ขึ้นตาไหม
แม่มันหอมอะไรอ่ะอย่าเพิ่ง
<laughs> ฮะ
แม่มันหอมอะไรอ่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
อบควันเทียนมาดีมากหอมใช่
ใช่ไหม แม่หอมขิงเหรอใช่ขิงไหม
มีค่ะขิงมีขิง
มีขิงด้วย
หอมขิงใช่เพราะฉันได้กลิ่นความหอมของขิงแล้วพี่ดูดิ อือหือ
นี่นะโอ้โห
เนี่ย บัวลอยเม็ดใหญ่แล้วก็นุ่ม
นี่นะ ออกอีกแล้วนี่ออกอีกแล้วเนี่ย นะ ไม่ไม่จกตานะเนี่ยแบบเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ
ลูกค้าการันตี
เอาอย่างเดียวเลยเหรอจ๊ะ <laughs> แม่ตัก
ใส่กะทิไปเลยหรือค่ะค่ะค่ะใส่ไปเลยค่ะ
ขายดีมากเลยอ่ะ
เนี่ยแล้วดูแม่ตักเนี่ยถุงถุงนี้แม่ใส่ไปกี่ลูกเนี่ย
ไม่ใช่แล้วใส่เนื้อมะพร้าวด้วยอ่ะดูดิ
นะ
อันนี้อันนี้พิเศษ
คือปังอ่ะ
พิเศษอีกแล้วยี่สิบบาท
นี่เขาดูไข่มะพร้าวแล้วก็มีบัวลอย
<laughs> นี่นะ ไข่นะ ไอ้ไข่ไข่แบบมันไม่ได้บางร้านมันสุกไปเลยนะแต่เนี้ยไม่ไม่ได้สุกเลยนะ
หนูชอบแบบเนี้ยมันเป็นยางมะตูมนิดๆอ่ะพี่มันหอม
หอมอร่อยเลยนะ
อืม
นี่นะจ๊ะ
อร่อยจริงทุกคน
ขอบคุณมากน้องหญิง
มาถนนคนเดินสังขละบุรีนะ เจอบัวลอยนี่ คุณแม่ป่าหวงสองคน
อยู่อยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์นะ
อืมแม่ขายตรงนี้ที่ประจำไหมคะ
ค่ะ
ขายตรงนี้ที่ประจำเลยทุกคนค่ะ อย่าลืมแวะมาอร่อย อร่อย
ขออีกทีนึงอร่อยมากไหม
อร่อย อร่อยจริงอร่อยเว้ย สุดๆ จริงๆ
<laughs>
ทุกคนค่ะ
หมดแล้วอ่ะ
มีค่ะ
หมดหม้อแม่มีอีกเหรอ
หมดหม้อแม่แม่มีก๊อกสองเหรอ
อร่อยจริงทุกคนค่ะแวะมาได้เลย
นี่นะกะทิ กะทินี่เพิ่งหัวค่ำกะทิหมดหม้อไปแล้ว
นี่หมดแล้วทุกคนนะ
นะครับแล้วก็นี่นะให้ดูชัดๆเนี่ยหมดหมดหม้อแล้วแล้วก็น้ำเชื่อมก็หมดแล้ว
นี่ นี่ดู
ถังเบลเลอร์
ดูเนื้อมะพร้าวสิ
นี่นะแบบขอลงหม้อเลยนี่นะ
เห็นไหม
โอ้โห
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ
อร่อยมาก บัวลอยชากลางลาวไม่ใช่ บัวลอยไข่หวานจ้า
<laughs> มันอินใช่ไหม
อร่อย พี่หนูก็ว่ามันมีความหอมของอะไรอ๋อความหอมของขิง
ของขิงด้วยแล้วก็เมื่อกี้อ่าแม่บอกว่าตัวบัวลอยเนี่ยตัวแป้งเขาอบอบอะไรนะอบธูปป่ะ อบเทียนอบเทียน
เอาจริงเหรอ
ใช่
ยี่ยี่สิบบาทเหมือนได้กินแบบบัวลอยระดับแบบว่าโรงแรมแบบเกรดพรีเมียมเหมือน MasterChef Thailand มาทำให้กินทุกคนค่ะ ในราคายี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะครับ
แป้งยังไปอบแบบอบความหอมของเทียนอะ น้ำเชื่อมมีความหอมของขิง แล้วมีไข่ด้วยยี่สิบบาทอะ
นะ เนื้อมะพร้าวเน้นๆด้วย
เนื้อมะพร้าวหมดแล้วจ้า
เนี่ยหมดแล้วนะจ๊ะ
โอเคแม่หนูกลับแล้วนะเอาไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเค
แล้วก็ <laughs> อุตส่าห์ช่วยขาย
โอ้โหโอ้โห
<laughs> แล้วก็ยี่สิบในยี่สิบบาทที่ได้ไปนะได้ไข่ด้วยนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะ
บัวลอย
มีไข่ให้เลือกสองอย่างอะแม่
ค่ะ
ใครชอบเป็ดก็เอาเป็ดไปใครเอาไก่ก็เอาไก่ไปใช่ไหมแม่
อ๋อจริงเหรอ
จริงๆนี่
มีทั้งไข่เป็ดมีทั้งไข่ไก่
สองไข่
ดีนะฉันไม่มีไข่แล้วงั้นแม่เอาไข่ฉันไปอีก
<laughs> บัวลอยสองไข่
เอา ห้าสิบถ้วยพิเศษ
แม่แม่บอกไม่ทันแล้วจ้ะตอนนี้
อ่ะแม่ค่ะละยี่สิบบาทค่ะ
นี่เดี๋ยว อันนี้อันนี้เดี๋ยวขอดู
เอาเท่าไหร่ลูกสาว
ยี่สิบค่ะ
เขามีข้าวโพดคั่วด้วยนะเอาหลบทางแม่ก่อนไม่ไม่ให้แม่ทำ
ชิเน่ทำเองเลยไหม อ๋อให้แม่ทำใช่ไหมเดี๋ยวเพี้ยน
โอเค แม่แม่หนูขอโทษนะอ่า บี
<laughs> นี่นะ แล้วก็จะมีข้าวโพดด้วยนะของแม่นะ
กลัวโดนกลัวโดนน้ำร้อน
นี่ดู
นี่นี่นี่
นี่ แล้วพี่ดูปริมาณ เออ
นี่อันนี้แม่ขายเท่าไหร่ห้าสิบ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบ
ขายเอาหน้าตา ขายเอาชื่อเสียง
นะอยากดังแค่เฉยๆใช่ไหมแม่
ไม่ใช่ค่ะ
แม่อันนี้อะไรอะคะ
<laughs>
อันนั้นขิงค่ะขิงที่สำหรับ
อ๋อขิงใส่ไหนอะ
อ๋อขิงขิงเอามาใส่ไหน
ใส่บัวลอย
อ๋อใส่ในน้ำบัวลอย
ค่ะ
เดี๋ยวนะ แม่
ยี่สิบบาทใส่น้ำกะทิที่มีมะพร้าว
แม่ นี่นะโอ้โหอันนี้ยี่สิบบาท
ใส่น้ำกะทิแบบนี้เลยอ่ะ แล้วดูคนซื้อคือสวยด้วยไม่ใช่ไรเออ
<laughs>
นี่หนูเป็นคนที่นี่เหรอลูก
ไม่ค่ะ
มาจากไหนคะ
นนทบุรีค่ะ
มิสแกรนด์นนทบุรี
นี่นะ
สวยด้วยนะอนาคตเลย จริงๆหนู
น้องน่ารักน่ารักนะ
มาเที่ยวเหรอลูก อืม ขอบคุณนะคะ
นี่อันนี้ทานเลยนะครับ
มีเนื้อมะพร้าวให้ด้วยแบบฉ่ำๆแบบสับ เดี๋ยวนะแม่ได้ถ่าย
นี่นะอันนี้แม่แม่ใส่เลย แม่แล้วถ้าเกิด ไข่เป็ดอันนี้ใส่พร้อมกันเลยไหมหรือว่า
ไข่เป็ดนี้ต้อง
ลูกค้าสั่ง
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวจำไม่ได้ฟองไหน
ใช่ใช่
พี่ปักหลัก
<laughs> ครับ
พี่ปักหลัก ไข่เป็ดไข่ไก่ราคาเดียวกัน
อ่ะสองไข่นี้ราคาเดียวกันเหรอแม่
ค่ะ
เอาแม่ปกติที่อื่นไข่เป็ดก็ต้องขายแพงใช่ไหม
นี่ ใช่ใช่ไข่เป็ดมันแพงกว่านะ
ทำไมแม่ขายราคาเดียวกันอ่ะ
แม่เลี้ยงเป็ดเอง
แม่เอาไข่เอง
แม่น่ารักมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้แท้จริงแล้วเนี่ยนะ เป็นเจ้าสัวนะติดปลอมตัวมา
เอออย่าเพิ่งแม่กำลังจะเอาอะไรออกมา
แม่เอาอะไรออกมาแม่
กำลังจะเอาอะไรออกมาน้ำกะทิแน่เลยโอ
นี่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 
้
หม้อนี้ใช่ไหมแม่ผมรอเลยนะ
โทษนะคะ
ค่ะ
นี่นะ
โอ
โอ้โหนี่นี่นี่
้ เต็มเต็มเต็มหน้าหนูเลย
<laughs> มันกระเด็นใส่
หุย
<laughs> นี่นะแบบโอ้โห
ขายดีไหมล่ะ
ต้มแล้วว่า
เติมแล้วเติมแล้วอันนี้แม่ทำอะไรต่อ น้ำเชื่อมน้ำเชื่อมแม่ทำไงเนี่ยหมดแล้ว
น้ำเชื่อมนี่ไม่ไม่ไม่หมดค่ะยังมีเยอะ
เดี๋ยวแม่เคี่ยวใหม่ <laughs> อันนี้แม่บอกมีเยอะ มันคืออะไรแม่อันนี้มีเยอะเดี๋ยวนะ
เพราะว่าไปใส่ตรงนู้นด้วย
อ๋อใส่อันนู้นด้วยนะครับ
อ๋อเอาไปใส่ในไข่เต่าไข่เต่าก็ต้องปั้นเองเหรอแม่ไส้
อันนี้
บ้านเองค่ะ
ก็ทำเองหมดเลยเหรอ
จ้า
ไอ้สูตรแม่สูตรผมแม่ทำเองหมดทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ฉันอึ้งตรงที่ว่าเม็ดเขาก็ยังไปอบเลยนะแม่อบเทียนเหรอเทียน
อบ
แป้ง
พรรษาเหรอแม่หรือเทียนอะไร
เป็นเป็น
เทียนใช้อบขนมเอาแม่ไม่รับมุกหนูเลยอ่ะ
ใช่ <laughs> แม่หัวเราะอย่างเดียว
เออแม่เขิน
นะ
ใส่ใจมากกระทะทองแดง
<laughs> นี่นะโอ้โหต้องค่อยๆกลับด้วยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวไข่แดงแตก
อ๋อเดี๋ยวไข่แดงแตก
ค่ะ
ต้องค่อยๆตอตอไข่นะแม่เนาะ
ค่ะ
นะ
หนูถนัดแม่เรื่องไข่เนี่ย
ค่อยๆเตาะๆไป
ต้องค่อยๆตอกไข่ จริง
<laughs> นี่นะแบบโอ้โหให้ดูนะแบบน่าทาน
ๆแล้วแล้วบัวลอยไข่หวานก็ต้องเป็นกระทะอย่างนี้นะแม่ทำไมเขาต้องใช้กระทะทองแดงตลอด
เออทำไมทำไมต้องเป็นกระทะเนี้ยแม่
มันสวยแค่นั้นเอง
เอามันสวยมันมี
อ๋
ธรรมดา
ผลไหม
อ
ธรรมดาหม้อก็ได้อะไรก็ได้ แต่อันนี้ อันนี้มันเข้ากับขนมหวานไทยไง
อ๋อ
อา
อืม
มันดูมันดูมีคลาสมีราคาขึ้นใช่ไหม
อาค่ะใช่ มันโบราณมากเลยสมัยแม่อะเขาขาย
โค
อะไรนะใช้กระทะทองแดงด้วยอ่ะ
สมัยยาย เพราะว่ามันทำให้น่ากิน น่าทานขึ้นน่า
น่ากิน มันดู
อืม
ทาน
เหมือนแบบแบบโบราณเหมือนที่เขาหยอดฝอยทองอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ ๆใช่
อ๋
ค่ะ
อ
อาแล้วว่า
อืม
อัน กระทะอันเนี้ยมันสมัยยายแล้วสมัย
สมัยยาย
สมัยแม่ขายอะ ก็ยังอยู่ก็เลยมาขายต่อ ก็เลยเอาของแม่
พี่
เดี๋ยวนะกระทะลูกเนี้ยนะ
มาขาย
ตั้งแต่สมัยคุณยาย
ค่ะ
โอ้โหอันนี้คือสืบมาตั้งแต่คุณยายแล้วก็มาเป็นคุณแม่ต่ออีกทีนึงที่ร้านของแม่จะมีอันนี้เป็นแป้งอะไรแม่
แป้งใช่ไหม
อันนี้ผสมฟักทองที่เป็นสีเหลืองเนี่ย
อันนี้เป็นส่งฟักทองนะครับ
ฟักทองอันนี้ดอกอัญชัน
อันนี้ อ๋อดอกอัญชันตอนแรกผมนึกว่า
อุ้ย
ค่ะ
มันม่วงเป็นดอกอัญชัน
ใช้คือใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติหมดเลย
อัญชัน ค่ะ
นะครับ
โอ้ยโอ้ยทุกคนแม่ใส่ใจมากยี่สิบบาทเหมือนได้กินราคาสองร้อยตามแบบภัตตาคารอ่ะ
พี่สองถุงเดี๋ยวมาเอา
ค่
สองถุงเดี
นี่
ะค่ะ
ยวมาเอาอุ้ยอันนี้ก็ลูกค้าประจำ
สองถุงเดี๋ยวมาเอา ลูกค้าประจำ
คุณแม่เป็นยังไงอร่อยยังไงบัวลอยร้านนี้อร่อยยังไง
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อย
ชอบชอบบัวลอยน้ำขิงอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยนะการันตียืนยันเออ
อร่อยอร่อยนะจ๊ะ นี่นะ
อ๋อแม่จะต้องต้มอันนี้ก่อน
อันนี้
ค่ะ
อันนี้แม่ก็จะใส่เข้าไป
แม่จุดไฟยัง
นะครับ
หยุดแล้วค่ะ
จุดแล้ว
นี่ลูกค้าสั่งเมื่อกี้สองถุงนะ
ขายดีมาก
เอามาอยู่ในนี้
นี่นี่อันนี้กำลังกำลังจะปั้นโทษนะครับนี่นะกำลัง
ปั้นอันนี้ให้หมด
อ่าไปทางโน้น
จะปั้นนะจ๊ะนี่ขอดูหน่อยนะแม่นะ
ได้เลยค่ะ
แม่เราต้องปั้นแบบว่าแบบปั้นสดแบบเม็ดต่อเม็ดอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหที่กรุงเทพเขามีเครื่องบีบๆแล้วก็ตัดๆแล้วนะแม่
ต้อง ฟัง <chuckles> อือฮึ
อันนี้เราเหมือนใส่ใจใช่ไหม
ค่ะ มัน มันแบบว่าเวลาลูกค้ามาซื้อเขาก็จะได้เห็นว่า เออ เรา
เราแบบใส่ใจเนาะยี่สิบบาทอ่ะปั้นสดเลย
นี่นะ เราตั้งใจทำนะ
แล้วคือเราต้มคือต้มให้มันสุกแล้วเราค่อยไปใส่ในกระทะเออทองแดงอีกทีใช่ไหม
ค่ะๆ ถ้าสมมุติว่าเรา เรากดออกมาแบบมันแห้งแล้ว เงี้ย เนื้อบัวลอยมันจะแข็งมันจะไม่นิ่ม
อ๋อ
อ๋อ
พี่เอกเข้าใจไหมเหมือนแบบบัวลอยที่เขาปั้นแล้วมันเป็นเม็ดๆทิ้งไว้อะแล้วเอาไปใส่อะมันจะไม่อร่อยมันจะแห้งแต่ว่าของแม่เนี่ยเขาเป็นแป้งมาปั้นสดอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมันก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่ใช่ไหมแม่
ค่ะ แล้วมันจะนุ่มค่ะ
อืม
เออบัวลอยปั้นสดยี่สิบบาท
นี่นะปั้นสดยี่สิบบาทอันนี้แม่แม่ปั้นวันละกี่ลูกอ่ะ
โอ้ยอย่าพูดเลย
เคยนับไหมไม่เคยนับไหม
เป็นหมื่นมั้งนี่
ไม่เคยค่ะ
<laughs> ยอกยอกใครบ้าใครจะนับ
แล้วลูกค้าประจำเยอะมากลูกค้าประจำ
นะ
นี่คุณแม่บัวลอยร้านนี้เป็นยังไงอร่อยยังไงยังไงบ้าง
อร่อยค่ะ หวาน
หวานยังไงอีก
หอมน้ำขิงอร่อย
น้ำขิงอร่อย
ใช
น้ำขิงอร่อ่ย
ปกติกินบ่อยไหมคะ
มาทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ทุกอาทิตย์เบาหวานขึ้นตายังไม่ขึ้นจ้ะ
ทุกอาทิตย์เลย <laughs> ตอนนี้ตอนนี้คุณแม่บอกเป็นเพื่อนกับหมอแล้ว
ตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
ชีเน่ชีเน่กินไปสามสามช้อนคือเบาหวานขึ้นตาแล้วนะ
ไม่ขึ้นค่ะ ชอบแม่ชอบ
เนี่ยแล้วให้ดูแม่
อร่อยเนาะ
ค่ะ
ใส่มาอย่างเงี้ย
แล้วเนี่ยยี่สิบบาทอ่ะ
แล้วพี่เขาขายไม่แพงด้วย
ใช่ขายไม่แพงเนาะ
ขายไม่แพงนี่นะยี่สิบบาทเนี่ยนะครับมีทั้งไข่แล้วก็มีไอ้ลูกอันนี้แหละเขาเรียกอันนะไข่เต่า
แม่กรุงเทพ เขาไม่มีไข่นะยี่สิบบาทอ่ะ
นะครับ
ไม่มีใช่ไหมคะ
ต้องสามสิบห้าบาทถึงได้ไข่นะ
อ๋อ
ขอบคุณมาก
นี่
นี่นะครับ
ลูกค้าประจำแม่หันใส่กล้องหน่อยเยี่ยม เออขอบคุณนะคะคุณแม่
<laughs> นะ นี่แม่เติมไข่อีกแล้ว
ค่ะ
น้ำมันเอานี่ถุงดีกว่า จ้ะจ้ะ
อ่ะ
อะ
อันนี้ไม่เคยกินนะเนี่ยอร่อย
แม่ ไข่เต่าแม่ไส้มันจะเป็นเหมือนแบบ
เขาเขาเรียกว่าบัวลอย
ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองบ้านหนูเขาเรียกขนมไข่เต่า
บัวลอยยวนเขาเรียกว่าบัวลอยยวน
อ๋อบัวลอยยวน
อ๋อบัวลอยยวน
ใช่
ทีนี้เขาเรียกไข่เต่าเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บัวลอยยวนก็ได
บัวลอยยว้นก็ได้
อันนี้ขายดีแม่เอามาเต็มโหลเลยไหม
เท่าไหร่พี่ ยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบ
หนูสามสิบ
เออเออเออ
ยี่สิบบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
าท
ยี่สิบ
โอ้
<laughs>
เนี่ยเราแม่เอามาเต็มโหลเลยเหรอ แล้วหมดแล้วหมดเลยไหมอันเนี้ย
ค่อนค่อนค่ะหมดแล้วหมดเลย
อ๋ออันนี้คือหมดแล้วหมดเลย
อ๋ออันนี้คือเอามาแค่หนึ่งโหลนะครับ
ไม่ค่อยมีคนทำค่ะ
ใช่ใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่นะอันนี้ของหาหากินยากเลยนะอันนี้
แม่ข้างในคือน้ำอะไรอ่ะ
น้ำขิง
น้ำเชื่อมเหรอ
น้ำเชื่อม
เชื่อมน้ำขิง
โอ
อ๋อนี่คือ้ใส่น้ำขิงเข้าไปด้วยมีกลิ่นของขิงด้วย
ใช่
แล้วคือพี่เข้าใจไหมแป้งอ่ะมันจะได้อมความน้ำขิงไงถ้าเราไม่ได้ใส่ไปบางทีเรากลับถึงบ้านเรากินเลยอ่ะแป้งมันก็จะ
นะครับ
แล้วมีเจ้าเดียว
จืดๆ
ใช่
ด้วยค่ะโบราณน้ำขิงเจ้านี้เจ้าแรกเจ้าเดียวของสังขะ
โอ้เจ้าแรกเจ้าเดียว
เจ้าแรกและเจ้าเดียว
แม่ห้ามเป็นตำนานนะหนูกลับมาแม่ต้องยังอยู่นะ
<laughs>
ห้ามกลับมาแล้วเอาตำนานบัวลอยน้ำขิงอ๋อนี่มาด้วยกันแม่
อ๋อ
นี่นะแม่ก็จะคอยเติมนะโอ้โหนี่นะ
โอ้ ต้องค่อยๆด้วยจระเม็ด
เดี๋ยวแม่แม่จะบรรจงไปไหนเนี่ย
เออ แม่เขินกล้องไงก็เธอเอากล้องส่งแม่อยู่นี่เออแม่แม่บอกปกติฉันก็ตักแล้วก็ลงอย่างนี้แล้วแต่กล้องมาก็ไม่รู้ว่ากูจะต้องแบบประมาณไหนใช่ไหมแม่
<laughs>
เอาแม่หนึ่งถ้วยอ่า
อ่าหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วย
เดี๋ยวใครจะชิม
อันนี้อันนี้จะทานเลยป่ะ
ทานเลยครับทานเลยเฮ้ยทานทานที่การครับ
เอาทานที่การใช่ไหมโอเค
เราเล่นเราแล้ว
เออ ในหนึ่งถ้วยนะคะเราก็จะมีอะไรบ้างแม่
มีไข่แล้วก็ยี่สิบค่ะ
ถ้วยกี่บาทอะครับ ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทมีไข่มีบัวลอยน้ำขิงลงไปแบบนี้
นี่นะอันนี้คือหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หนึ่งถ้วยยี่สิบบาท
ใส่อะไรด้วย ใส่น้ำขิงด้วยเหรอ
ค่ะ
ไม่ผมไม่เคย
ใช่
ใช่
กิน
ใช่พี่เรายังไม่จบนะ
ผมไม่เคยกินครับ
อ๋อลองชิมดู
ลองกินดูบัวลอยน้ำขิงเอานี้ด้วยไหมนี่ด้วยไหม
อืม
นั่นคืออะไรครับ
อันนี้คือของหากินยาก
คืออะไร
อันนี้แม่ต้องบุก
แม่ร้านนี้คืออะไร
บุกป่าฝ่าดงไปได้มา
อันนี้กะทิค่ะ
คืออะไรไม่เคยเห็น
ไข่เต่านี่นะ
ราดลงไปแล้วพี่เราดูสิน้ำมะพร้าวแบบ
นี่นี่
น้ำกะทิเนื้อมะพร้าวเออ
เห็นมะพร้าวกันเป็นแบบเน้นๆเลยนะเป็นชิ้นๆนะครับ
มะพร้าวข้นมาก
ยี่สิบบาทมีไข่อ่ะพี่
นี่นี่นี่ให้ดูแบบชัดๆชัดๆนี่นะแบบเป็นชิ้นๆเลยนะครับ
มะพร้าวข้นมากเลยครับเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะ
นี่แล้วแม่ขายยี่สิบบาทนะครับ
ครับ โอ้ยเต็มถ้วยเลย
นี่นะไอ้ลูกค้าใส่ถุงขอถ้วยนะไม่ทันเลยนะครับลูกค้าบอกยังไม่จองตั๋ว นี่นะ คือในอันนี้คือถุงละยี่สิบบาทนะครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยท่านจะได้ อ่า มีบัวลอยนะครับ เนื้อบัวลอยมีไข่นะ แล้วก็มีกะทิในกะทิแม่ให้อะไรอีก
ค่ะ
เนื้อมะพร้าวนะ
สรุปคือตอนนี้ก็คือมาขายบัวลอยแล้วนะคะ
นี่นะ เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วนะครับ
ใส่ไข่สองไม่ใส่หนึ่ง
ตอนนี้ ใครอยากใครอยากมาพบปะพูดคุยกับชีเน่มาได้เนี่ยที่สังขะ <laughs> ใช่ไหมไม่ใช่
เดี๋ยวครั้งหน้าเข้ามาไม่เจอนะ ไม่มาซื้อบัวลอยแม่กินแล้วมันอร่อย พออร่อยปั๊บแม่มีน้ำใจหรือว่า เห็นฉันจะเป็นลมเอาเก้าอี้ให้ฉันนั่ง ฉันก็เลยช่วยแม่เรียกลูกค้า
อ๋อ นะ ตอนนี้แม่ทำไม่หยุดเลย
โอ้ตอนนี้แม่ก็เลยทำไม่หยุดเลย ก็โดนบัวลอยแม่คำเดียวเบาหวานขึ้นตาเลยอ่ะ
อร่อยสุดในสามโลก
เบาหวานความดันมะเร็ง
<laughs> นี่นะหยอกหยอกนะ ของหวานนะครับ อร่อยนะ อาหารเขาเรียกขนมไทยเนาะ
ค่ะ
แรกแม่บอกว่าจะขายได้ไหมนะกระเทยมาร้องโหวกเวกโหวกเวกกันตรงนี้นะ
<laughs>
แม่ก็ขำไปกับฉันด้วยนะ
แม่พูดน้อยมากกับแม่เขินยิ้มหัวเราะอย่างเดียว
แม่เขิน อ่าหกสิบค่ะ
กี่ถุงคะ
โบนัสไข่สองถุงนะครับ
ได้ค่ะ
ได้แล้วนะขอบคุณค่ะ
นี่ใส่ถุงขอถ้วยนะครับ เอาช้อนด้วยไหม
เอากี่กี่ถ้วยลูก
<laughs>
ฮะสองถ้วยบัวลอยสี่สิบถ้วยสี่สิบเป็นแปดสิบจ้า
<laughs>
อ่ะลดให้สี่สิบอ่ะอีกสี่สิบพอเอาช้อนคันเดียวพอไหมสองคันเนาะบัวลอยจ้า อะไรอะไร แม่ไม่เลี้ยงน้ำเลยอ่ะเจ็บคอแล้วเนี่ย
<laughs>
บัวลอยไหมอร่อยชิบหายเลยอ่ะ มาแล้ว
ฝั่งนู้นบอก ชีเน่ไปเรียกบ้างฝั่งนู้น <laughs>
ฝั่งนู้นขายดีแล้ว พี่ไปถ่ายไง
นี่นะอันนี้ลูกค้าเอาอะไรดีครับ
อ่าใครอยากเอาแม่นะ มาหมงมาเหมาไปเลี้ยงคงเลี้ยงคนได้นะ แม่ยี่สิบบาทเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
เอาบัวลอยไข่หวานสองชุดค่ะ
บัวลอยไข่หวานสองชุดนะครับโหนี่ขายดีไหมอันนี้แบบ
ค่ะ
ขายดีมาก
คือถ่ายไม่เทคเลยนะเอาแบบยาวๆเลย
ติดขอบคุณค่ะ
นะครับ
มาจากที่ไหนคะเนี่ย สมุทรปราการสมุทรปราการ
สมุทรปราการ นี่นะแบบอืม
เออ จะหมดอีกแล้ว จะหมดอีกแล้ว คุณพี่เอาถ้วยไปด้วยเนาะ
สองชุดใช่ไหมคะ?
สองชุดครับ
มาจากที่ไหนคะเนี่ย ที่นู่นกำลังหนาวเลยอะสิ
หิมะตกค่ะ
หิมะตก
อุ้ย
ที่บ้าน
นะอันนี้คือตั้งใจตั้งใจบินไปจากอังกฤษเพื่อจะมากินบัวลอยคุณแม่
เกิดมายังไม่เคยเห็นหิมะเลยอะ
<laughs>
คุณพี่มันไม่มีแล้วนะยี่สิบบาทแล้วมีไข่อะ
<laughs>
ใช่ ยี่สิบบาทนี่ราคาสุดยอดมากค่ะ
ถูกมาก แล้วคุณพี่ก็ดูมีน้ำขิง
นะ
และเนี่ยแป้งเนี่ยเขาเรียกเอาไปอบเทียน
<laughs>
เลิศ
ยี่สิบบาทหนูมันยืนกินแล้วมันอร่อยหนูก็เลยนั่ง
เดี๋ยวขอดมก่อน
เอ
ได้ได้กินไหมครับ
อพี่เราขอดู
เทียนจริงไหมแม่
นี่เทียนพรรษาคุณพี่เล่มใหญ่มาก
<laughs> นะเทียนพรรษา
จะหมดอีกแล้วนี่
อันนี้จ้างเขามาเหรอ
ไม่จ้างแม่หนูมากิน
<laughs>
หนูมากินนักยืนกินมากินแล้วอร่อย
นี่นะ
อ๋อแล้วก็
ก็เลยชวนกันถ่าย
ถ่าย แล้วก็ลง
นี่
YouTube มีช่อง YouTube ของตัวเอง
ชื่อปักหลัก
ครับ
Channel ภาษาภาษาไทยขึ้นไหม
ภาษาภาษาภาษาไทยก็ขึ้นครับใน
ปักหลัก Channel
ปักหลัก Channel เดี๋ยวไป search
ปักหลัก Channel
ช่องปักหลัก Channel
ปักหลัก Channel นะครับ
ทำตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
ค่ะ เห็นไหม
นี่นะ
เจ้าของช่องปักหลัก Channel อย่าลืมไป subscribe นะ
หนูเหรอที่เจ้าของ
ผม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 อันอันนี้อันนี้น้องชีเน่ชีเน่ Channel
คะ อย่าลืม อย่า
หนูชื่อชีเน่
ชีเน่ Channel ปักหลัก Channel อย่าลืมไปกด subscribe นะค
เอ
นะครับ
ะ
ออาเก็บค่าออกช่องสามพันก่อน ไม่ใช่
<laughs> อ่านะครับ
อัน
ก็ไม่
โอเค
นี
ฉันเสียเป็นค่าพรีเซนเตอร์
้ สี่สิบบาทแม่ทอนหกสิบค่ะ
<laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจใ
สนุกสนานและแม่รักพี่ขอบคุณนะค
ค่ะ
ห้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับแล้วเกิดว่าใครมาเที่ยวสะพานมอญสังขละบุรีอย่าลืมมานี่เลยนะครับทานบัวลอยนะครับบัวลอยไข่หวานชุดละ
ะ
ยี่สิบบาทนะครับใส่ไข่ก็ ยี่สิบ ไม่ใส่ไข่ก็ ยี่สิบ
ปั้นไม่ได้หยุดเลยจ้า
<laughs> นี่นะครับแล้วของแม่เนี่ยคือแบบทำแบบไทยแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่มีเครื่องจักรนะครับ
เติมน้ำอีกแล้ว แม่ฝากร้านหน่อยถ้าใครมาสังขบุรีมาร้านแม่เร็วๆอย่าเขินเร็วๆบอกกล้องดิ แม่
บอกว่า
บอกว่ามาสังขบุรีอย่าลืมมากินบัวลอย แม่ชื่ออะไร
ชื่อมอน
มอน
นะ
ใครมาสังขบุรีอย่าลืมมากินบัวลอยแม่มอนนะคะ เร็วๆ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 เร็ว
ใครมาสังขละบุรีอย่าลืมมากินบัวลอยแม่มอนนะค
เอ
อ่านะครับ
ะ
ออย่าเพิ่งนะ
<chuckles>
เจ้าของช่องยังไม่ได้ออกเลย
ครับ